มา
ฮะ
น้ำมันอย่างเดียว แล้วก็จะไปต่อ
ผมเพิ่งจะเคยมาครั้งแรกนะครับ อู่นี้ เอ็มตีนระเบิด ฉายานี้ได้มาแต่ใดครับ เอ็มตีนระเบิดน่ะฮะ
คันไหนพังคันนั้นอ่ะ
พี่ต้องเป็นพี่ต้องไปลองนั่งกับ
เออเออใช่กำลังจะบอกว่า
อ่า
ได้แต่ใดมาต้องผ่าน
ถ้าให้ผมนั่งนะขาแบบตตตตตตสั่น
พี่ต้องไปลองนั่งพี่จะได้รู้ว่าได้แต่ใดมา
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องระดำซิ่งดินด่วน
เดี๋ยวพี่พุทธก็เอามาทำ
โอ้กิเลสอีกแล้วเกิดกิเลส
พี่พุทธเอามาทำเลย
หึ เดี๋ยวดูก่อน
ของจริงสวยมาก
สวัสดีค่ะวันนี้ เอ่อแขกรับเชิญเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือพี่วุฒิดินด่วนสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญ ฮะ <laughs> สวัสดีครับผมโอ
มาเยี่ยมเยียนถึง้อู่กันเลยทีเดียว เพราะว่า
อู่แบบ
สวัสดีครับ
สะอาดมากครับอู่
นี่พี่ทองแถมสวัสดีค่ะ
นะครับ อู่เขาเรียบร้อยดีมากเลย
แล้วก็แล้วก็พี่อะไรไม่รู้จำไม่ได้แต่เคยคุยกันที่
เป็นอู่ที่แบบเรียบร้อยดีอ่ะแบบ
เก่งครับ
งานอีซูซูเอาพี่เก่งโอเค
เนี่ยดูอ่ะ
ครับ
แบบ
ก็วันนี้มาอัปเดตการกล้วย
คือ
การกล้วยกลับมาถึง
คือสะอาดอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาหม้อน้ำไปทำ
เนี่ย ช่างเก่ง
มันลุกแล้ว
เนี่ย
ผมจะถ่ายพยากรณ์อากาศ
ฝนตกครับช่างเก่งอ่ะ
ก็ถ่ายรถก็ถ่ายรถผมจะพยากรณ์อากาศอย่างนี้
ดูดิฝนตกครับ
พี่เอาสายไฟอยู่กระเป๋า
ตกทั่วไทยเลยแหละนี่
สวัสดีครับ
ตรงนี้มันตรงไหน
มันเหลืออยู่แค่นั้น
อ่า
ฮะช่างเก่ง
เขตบางแคครับ
บางแพเหรอ
ปลั๊กอันเดียว
บางแค
อืม
นี่สายไฟลงเข้า
อันนี้เป็น
สวัสดีครับอยู่
รถเสียท็อปนะครับ
ลงอยู่ในซอกกับที่หมดเลย
เช้านี้ก็เป็นอากาศฝน
ยังว่าอยู่
นี่
พรำ
พยายามมองอยู่ว่าสายไฟหายไปไหนหมด
หายไปหมดแล้ว
ๆเที่ย
อู้ดูครับ
ทีแรกโอ้โหแบบใหญ่มากเลยรื้อออกมา
เราจะใช้เฉพาะไอ
ท่อเนี่ยเชื่อมสวยมากเลยอะ
อุปกรณ์ที่เราได้ใช้เนาะ
ใช่
ตรงนั้นเอาออกหมดเลย
ดูดิ
แต่เราไม่ได้ทิ้งนะ
ดูรอยเชื่อมดิ
เราจะใช้แค่ถุงยางเราจะไม่ใช้เจลเลย
ดูครับ อู้
นี่
นี่มันต้องแบบนี
สวยไหม้เงาสแตนเลสอะ
ดู
เงามากเลย
ดูรอยเชื่อม
มันจะอยู่ตลอดใช่ไหมเงาเงาๆเนี่ย เวลาเราล้างมันก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดเนาะ
พี่พุทธเอามาทำ
ทำประกับถอดได้ครับตรงนี้
เรานอกใจเมียเมื่อไหร่มันก็ไม่ยุ่งกับเราแล้ว
แป้น
บ้านเรา
อื้อหือ
หนึ่งสอง
ท่อเนี่ยกี่นิ้วเนี่ย ไม่ใช่สี่หรอกเนี่ย
มันจะอยู่ตรงนั้น
ฮะสี่นิ้วครึ่ง
ใช่ไหม
แล้วเวลาเราเปลี่ยนกองเราก็ต้องเอาออกมาข้างนอก
ใช่ มันใหญ่กว่าสี่นิ้วเด้นี่ ดูดิ
ท่อกี่นิ้วนี่
มันยกขึ้นไม่ได้
พี่บาสท่อกี่นิ้ว
สี่นิ้วครึ่ง
นั่น พูดไม่ผิดเลยสี่นิ้วครึ่งแม่
สามศูนย์สี่แท้
อื
พี่บูธว่าจะเอามาทำอยู่
ม
เอาคันไหนมา
เอ๊ะเจ็ดร้อยแก
สายไฟเยอะๆของรถรุ่นเนี้ยหายไปหมดเลย
อ๋อเอ็กเจ็ดร้อย นี่จะบอกว่าคันนี้นี่คือคอยดูนะ
อู้ดู
จะสวยมากเพราะว่าจะมีหมวกหมวกไอเทมเด็ดลงไปด้วย
แป๊บแป๊บแบบแป๊บตรงเนี้ย
เอ้าลุง
มึงเลทเลย
ลุงที่คุณเห็นอ่ะ มันจะมีสายอะไรพาดไป
ฮะครับ
มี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 แปดห้าสักใบไหม
ตรงหม้อน้ำอ่ะเอาออกหมดเลยแอร์ก็
อะไรนะ
แปดห้าสักใบ
แปดห้า
ไม่ใส่แว่นนะ
โอ้แว่นลอตเตอรี่เหรอ
เป็นลอตเตอรี่
วันนี้ไม่ใส่ครับวันนี้ ใส่มันมืด
อ่า
อู
อ๋อ
้
นี้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรู้จักกับ
ขนาดเทอร์โบยัง paint อะ ดูพี่น้องอู้งานเชื่อมนี่แบบอื้อหือดูดูดูไม่ต้องบรรยายอะไรเยอะนะ
มันหนาวจริงนะนี่นะ
ดูเอา
เออหนาวจริงๆอะ
อืม
ยี่สิบกว่าองศาเอง
มันหนาวเท่ากับหน้าหนาวเออสายไม่ไม่ไม่อันนี้สาย
ดูครับ
อันนี้สายอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยดำดำ
อืม
ใส่
ๆสายท่อน้ำเหรอ
ท่อน้ำ
เกอิชา
มาไอ้นี่ มาหายนี่
อืม
เวอร์ชัน2
ไอ้นี่ป่ะไอ้ถังพักป่ะ
อู้ดู
ถังพัก
ใช่ไหมถังพัก
ว่าจะบอกว่าให้ทำไอ้นี่ให้อยู่
เออก็มี
อลังการงานสร้างใช่วะ
กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเปลี่ยน
โอ้โห
เดี๋ยวถอดมาทำก็ได้ เอาไปจอดพิยุทธค่อยถอดมาทำก็ได้
ดูครับ พัดลมยังเป็นเป็นสีอะ
เพราะว่าเอ็มก็บอกว่าจะสร้างอยู่เหมือนกัน
เออวะ
เพราะว่ามีเพื่อนพี่ท็อปด้วยใช่ไหมที่อยากให้สร้าง
อืม
X 700เหมือนกัน
นี่ท่อน้ำ
แต่ต้องคิดทรงก่อนทรงนี้ไม่เอา มันไม่สวย เราจะต้องทำอะไรที่มันสวย
ท่ออินเตอร์
ทำต้องให้มันเข้าตรงนั้นได้ด้วย
บังลมยังเลดอ่ะ
แต่แต่แต่ถ้าอยากให้ดีอ่ะย้ายออกจากตรงเนี้ยเอามาเป็นถังแบบรถเอ็มอ่ะ
อืม เทอร์โบเดิม
น่าจะเข้า
แป๊บพวกนี้ยังถอดไปชุบเลดเลยอะดูอะ
สวัสดีครับ
จะสร้างให้หมด
อื้อหือ
มันจะได้แบบเข้าเซ็ตกัน
ได้ครับผม
เอ็มตีนระเบิด
ครั้งแรกที่ได้มาข้างบนก็เป็นโกมีของมีของ
ข้างบนมีอะไรข้างบน ฮะ
มีของ
มีไม่มีอะไรมีแค่กระทะแล้วก็มีพวกข้าวยางพวกนู้นเก็บไว้ข้างบนแค่นั้นแล้ว
ครับ
เวลาลูกค้ามาก็จะได้หยิบได้เลย
นะฮะสัญลักษณ์โลโก้นะครับตีระเบิด
อันนี้เขาจะเอาไปทำสีอยู่ไหนนี่
นะฮะตัว M อย่างเงี้ยครับ เขียนเขียนเงี้ยดูง่ายๆครับ ไม่ต้องไปอ่านให้มากมาย
โอ้คันนี้ อ๋ออันนี้เป็นหัวสูงตัว
เห็นตัว M หยักๆอย่างนี้คือใช่ครับของแรก
อืม หัวสูง
นี่นะครับนะฮะสัญลักษณ์โลโก้นะ
รู้แล้วรู้แล้ว
เพราะว่า
มันย้ายไม่ได้ มันย้ายไม่ได้
อันนี้มันอ้วนตึกตักไป
บอกว่าอะไร
โอ้
มันอ้วนตึกตักไป
ฉายาเอ็มทีระเบิดได้แต่ใดมาก็
นี่จะบอกว่าสุดจริง
อันนี้ทำใหม่เหรอ
มันมาแต่เดิม
ไม่ค่ะ มาเลย
ฮะ เนี่ย
ใช่
ว่าอธิบายยาก
แสดงว่าอู่ต่อเขาใส่มาใช่ไหม
ครับ
หน้าเราก็จะมี
มันขาดมั้ง
อืม
เชื่อม
เขาอัดใหม่
อลูมิเนียมแล้วก็มีสแตนเลส
คราวที่แล้วก็ของ
อันนี้ก็เป็น wastegate ตัว
โอ้โห
ซิ่ง
ไอ้นี่แหละ
เฉพาะ wastegate ตัวนี้ก็น่าจะได้ประมาณรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
จุย
โอ้โห
ได้รถกระบะคันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้อะ
อืม
ได้ได้อยู่มือสอง
ได้ได้อยู่มือสอง
เออได้ TFR คันหนึ่งอ่ะ เฮ้ย ได้ดากอน
ได้ดัก
ดากอนไอคันหนึ่ง
ดักมันอายค่ะ
อืม
ผู้บริหาร
อู้
พูดแล้วสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ครับอ่าเจ๊อะไรนะฮะ
อยู่เบื้องหลังบาสค่ะ
ดู
บาสนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นกองโซล่า
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ใช่ไหม
อยู่เบื้องหลัง
น่าจะใช่นะ
นี่ครับ
พี่วุฒินี้มีโปรเจกต์กับเขาบ้างไหมอ่ะ
ครับ ก็อูเห็น
กูอยากจะทำรถพี่วุฒิบ้างอ่ะ
ของของของแกก็รุ่นนี้นะ
อยากนะ
เอเจ็ดร้อยอะนะ
ใช่ รุ่นนี้แหละ
อืม
ตัวเดียวกันเลย
ไอ้แปด ก็เดี๋ยวให้เสี่ยท็อปทำ trailer เสร็จแล้วก็ไป
เดี๋ยวให้เซท็อปทำเสร็จก่อนนะ
เออ
นี่ทำเสร็จจัง
ขวัญใจ
จะได้ดูผล
เห็น
เออ
รถยก
เห็นรถพี่
งาน
เอ่อพี่พี่พี่ยุทธที่เพิ่งทำออกไปไหมที่เทรลเลอร์
ตัดโลโก้
สิบสองล้อเหมือนกันอะที่เป็นสีเหลืองๆอะหัวสูงเหมือนพี่อะ
อ่า ครับ
เท่เนาะ
เท่นี่เลย
P
มีแต่คนบอกว่า
อืม
ทักไทยแลนด์
พี่ทักไปหาเจ้าของเขาดีๆถ้าได้หมวกพี่อีกชิ้นหนึ่งนี้โลเลย
ผมชอบรอยเชื่อมเขามากเลย
นี้
บอกว่าหนูจะรู้จักเขาไหมเนี่ย
เชื่อมอยู่นี่ไหมหรือว่าเชื่อมที่ไหน
นี้ที่ว่าอะไรนะเอาไปชุบอะไร
เชื่อมที่นี่เหรอคะ
ชุบอโนได
เชื่อมที่
มันจะโยก
ซ์ค่ะ
นี่เลยนะ
นิดนึงอ่ะเพราะว่า
ชุบไดมา
พี่บาส
มันจะไม่มีกระบะ
คือได
อันนี้เชื่อมที่นี่ไหม
ยึด
เชื่อมที่นี่ค่ะ
นั่นแหละ
โอ้โห
งานที่นี่หมดเลย
นั่นใช่ไหมคนที่นั่งอยู่
ใช่
อยากบอกเลยนะว่าท่อนี้โคตรหนัก
อืมดูใกล้ๆครับ
หนักอยู่ดิ ถ้าไม่มีอันนี้ยึดคือหัก
ก็จะมี
ดูรอยเชื่อมครับ
เลยอ่ะ
โลโก้
ต้องยึดข้างล่างอีกก่อนจะกลับ
ปั๊มลม
มันต้องมันต้องยึดด้วยเพราะว่ามันต้องมีกระบะขึ้นมา
ก็ที่เห็นเห็นกับ
อันนี้เป็น
ตรงนี้
เอ็นได้มาถ่ายนะครับ
ID เนาะ
ค่ะ
พี่คิดดูเลยท่อไอดีใหญ่ๆอ่ะเหลือแค่นี้เลย
นี่เดี๋ยวเดิมๆแค่ตรงเนี้ยเนี่ยนี่นี่เดิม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 ๆแค่ตรงนี้นอกนั้นสร้างใหม่
อืม
ไม่มีอะไรที่เหมือนเดิม
สร้างใหม่เลย
สวยมาก
คือ
มาเห็นเวอร์ชัน
คือพอสร้างเดิมๆไอเอาของเดิมออกมันโล่งเลยนะ
ใช่ มีรูปเวอร์เวอร์ไอ้นี่
สวยด้วย
before after อยู่ที่แบบว่ามาทีแรกแบบแน่น ๆ เลย
เออ
ว่าเลยโยงไปเลย
มันแน่น ๆ เลยนะ
เออแน่นๆเลย
มันข้ามใช่ไหม มันเป็นข้าม ท่อข้ามไหมก็ไม่
ไม่ข้ามนู่น
ไม่ข้าม
ข้ามเนาะ
มันจะไปอยู่ตรงไฟนู่นพี่
ไม่ข้าม
แล้วก็เข้าไปนู่นนิดเดียวท่อมันอ่ะ
เออ
แล้วก็ถัง EGR ใหญ่ๆอ่ะ
อ่า EGR จะนอนอยู่ตรงนี้
ถัง เออใหญ่มาก
อืม
แล้วก็กองโซล่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ใช่ไหม อันนี้คือใส่กองโซล่าใหม่
เขาย้ายลงล่าง ครับ
ย้ายลงล่าง โอ้
พี่วุฒิหาสายไฟเจอเปล่าสายไฟอยู่ตรงไหน
ฮะ
ผมไม่น่าเชื่อเลยว่ามันโล่งในขนาดเนี้ย มันจะไล่
คือมันโล่งมากเลย
โล่งมากเลย
มันโล่งมากเลย
คือช่างทำสายไฟนี่ยิ้มเลย
คือวายใหม่เลยสายไฟวายใหม่เลยเหรอ
ยิ้มอะไรเลยปวดหัวเขาบอกว่ายากมาก
ไม่ไม่คือคนที่จะทำต่อ
อืม
เออ
คือมันไล่ได้ง่ายไง ถ้ามีปัญหาก็คือสามสี่เส้นตรงเนี้ย
ใช่ ใช่
เห็นไหม
หัวฉีดอ่ะ
คอมแอร์เดิมใช่ไหมเนี่ย
คอมแอร์เดิม
ปกติมันจะมีสายพวกอ่ามอเตอร์ EGR อะไรเยอะแยะไปหมดเซนทรงเซนเซอร์เต็มไปหมด
เออ ใช่
อันนี้ไล่เหลือจนเหลือห้าเส้น
ก็หอบหอบมาหอบหอบสายไฟไปอ่ะได้กระสอบปุ๋ยหนึ่งอะ
คันนี้ก็จะเอาไปต่อเทรลเลอร์อยู่ไหนเนาะ น่าจะต่ออู่ช่างยุทธหรือเปล่า
เหลือแค่เส้นเดียว
นึกว่าสายน้ำมัน
เหลือเส้นเล็กมาก เอาแต่ที่เฉพาะจำเป็น แต่เราไม่ได้การถ้ามีปัญหาอะไรเสียเราฟ้องได้หมด
ไม่ขายแล้วนะ
คือแบบนี้มันมันสะดวกไงมันหาง่ายกว่า
ไม่ขายแล้วนะขี้เกียจฟัน
ฮะ
ไม่ขายแล้วขี้เกียจฟัน
โอ้โห เสียท็อปจะเอาไปต่อที่ไหนคันนี้
ไหน
ต่อช่างยุทธบ่
ช่างยุทธ
โอ้
สถานีต่อไปต้องไปอู่พี่เล็กก่อน
เดี๋ยวจะพาไป อ่าไปเยี่ยมพี่ยุทธพี่เล็กพี่พี่เล็กก่อน
ทำลมเสร็จแล้ว
เออต้องไปเยี่ยมพี่เล็ก
อันนี้อันนี้เสร็จแล้วยัง
อันเนี้ยเหรอเหลือแค่ใส่ระบบน้ำมันมีระบบน้ำมันอีกนะ
ครับ
ไม่ได้เลย
อ๋อวันนี้เสร็จไหมนี่
ระบบน้ำมันปั๊มติ๊กเล็ก
ฮะ
วันนี้เสร็จไหม
กุลิต
พูดวันนี้วันอาทิตย์พรุ่งเนี้ยใส่ระบบน้ำมันวันเดียวเราก็ไปอู่พี่เล็กเลย
อ๋อ
เออ
รู้จักว่าวันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันอาทิตย์
รู้ไหมรู้ไหม
พี่เล็กแกไปเที่ยวแล้วมั้งเฮ้ย
วันอาทิตย์ไม่ทำงานหรือไง
วันอาทิตย์
ชาร์จ
ถ้าถามเขาเขาจะบอกว่าเป็นของที่ประตู
อันนี้เป็น แหนมหน้าแท้เลยใช่ไหมเสียท็อปเสียท็อป
ครับผม
อันนี้แหนมหน้าแท้เลยใช่ไหม
ครับครับมากับรถครับแหนบแท้ครับ
อ๋อเกียร์ธรรมดาเหรอ
เจ็ด speed มันทุกพี่เลยของพี่ก็เจ็ด speed ดิ
อ๋อ ของผมเจ็ด speed แต่มี
อ่ามี retard
retard
อันนี้ไม่มีครับ ของพี่เป็นรุ่นใหม่กว่า
อ๋อ
รุ่นใหม่กว่าด้วย
ของพี่รุ่นใหม่กว่านี้ เพราะว่าของพี่วุฒิจะมาเป็นล้อมีเนียมทั้งหมดเลย
โอ้โห
แล้วก็มี retard หลังเกียร์ขนาดใหญ่ ระบบของแกเต็มกว่านี้อีกใช้ไฟเยอะกว่านี้อีก
แล้วคันที่พี่ท็อปไปได้มาใหม่อะ
เท่าแขนอ่ะ ฮะ
แล้วคันนี้ไปได้มาใหม่อะ
ก็เหมือนกัน retard เหมือนกัน
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่เอาไปเอาไปทำเป็นแหนบ
ไม่ขาย
อุ๊
เอาไปยกเป็นแท่นแหนบ
โหดจัดโหดจัด
มาแล้ว
ไปดูอีกฝั่งหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
เอาลุงต้องมา
ดูครับนี่ไหนช่างเชื่อมมา
ไปวัด
โอ้อู่ก็ไม่ได้ใหญ่นะแต่ว่าคือแบบเขาระเป็นระเบียบมากเลยนะ
ครับครับ
อืม
หมูหันมาจากลพบุรี
โอ้มาแล้ว
ลูกน้องลูกน้องบางโจนะ
อืมหมูหันอีกแล้ว
ออกตัวมันก้อนก้อนมันจะพูด
อู่นี่ชอบกินหมูหันนะ
อ้าว นี่หมูหันจตุรงค์นี่ว่า
ไอ้เหี้ยแล้วนะไปบางโจนี่ออกจากตุลงเลย
มาอยู่ก่อนเดี๋ยวค่อยทำคลิปกินก่อน
กินก่อนต้องกินก่อนเห็นไหมมานี่ต้องกินก่อน
ต้องกิน กินหมูหันตลอดอะ
ไม่มีเลยครับ
กรองไม่เปลี่ยนเหรอ
ว่าจะเปลี่ยนอยู่
ฮะ
ว่าจะเปลี่ยน
เปลี่ยนไหมอืม
ก็วันนี้ก็มาอัปเดตการกล้วยส่งใจ FC และ FC ตามทุกวันเลย
อืม
อันนี้คือก้านกล้วยเหรอ
นี่แหละก้านกล้วย
หืม
นี่แหละก้านกล้วยสาม
เหรอ
เอ่อ FC ตามทุกวันเลย
เนี่ยผมจะหนักไอ้ตรงล้ออะพี่
หืม
ล้ออะ
ทำไม
วงละสี่พันพี่คิดเอา
ว่าไง
วอสิล้อสี่พันทำเครื่องหมดเป็นแสน
มาลูก
ก็ตอนเนี้ยผมเตรียมมาแล้ว
ลูกพี่
นี่นี่ใส่ข้างหลัง
หมูหัน มากินหมูหันก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ๋อครับครับโอเค
เดี๋ยวมันไม่ไม่ก็
โอเคครับ
อืม
ผมอยากให้กินกรอบๆก่อนเดี๋ยวน้องมัน
ก็สายไฟ
มันไม่จ่ายเครดิตให้
เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าเราจะเปลี่ยนอะไรบ้าง
เออ
เพิ่มเติมอะไรบ้าง
อย่างอื่นไม่สำคัญ
แต่ตอนนี้พอใจหมดแล้วครับ
รถยังไม่ต้องถ่าย เพราะอากาศผมมันไม่ค่อยดีเดี๋ยวมันเย็น
ตรงนี้พี่
E สิบสาม C สามแปดศูนย์
ไปกินข้าว
เราวิ่งเอาเอา
ก็
ไปเรียกคุณนิน
เรียกแล้ว จะถ่ายคลิปด้านใน
เอา
ไม่ยอมลงฝนตก
เดี๋ยวคลิปหน้านะได้ได้ยินเสียงแน่นอนได้ฟังเสียง
โอ้ยทำคลิปแบบนี้
เอ้า
พาไปขับได้
เขาจะไปกินหมูก่อน
อะไรเนี่ย อะไร
เขาไม่ไปกิน
แทนที่จะตาฟังเสียงคลิปนี้เลย ดูดิ
เสียงนี้เลย
เอาเหรอ
มีกัก
เอาเหรอ เอ็มเอ็มฟังเสียง
กินก่อน
เอากินก่อนกินก่อน
นั่นเห็นไหม เชื่อผมไหม
กินก่อนโอเคกินก่อนเอาไปไป
อ่ะกินก่อนไปไป
เดี๋ยวช่างใจ
ช่างเอ็มอะเขาไม่ยอมหรอกเขาจะให้กินก่อนมันจะได้กรอบๆไปโอ
เออ เออ กินข้าวก่อน
ต้องตามใจช่างนะ
เคครับกินข้าวก่อน
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ
โอเคโอเคกินข้าวกันครับไป
อันนี้
โอเคครับไปกินข้าวกัน
อืม
สติ๊กเกอร์ตัวใหม่ลืมเอามาให้เด้อ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ bye bye ครับ เราเจอกันใหม่ครับ
ไม่มีกฎมีอ่ะอันนี้มี
ไปเลย
อู้
อุ้ยอุ้ยนี่มีแซลมอนให้ด้วยเห็นไหม
สวยมากทำได้ดีนะ อันนี้ใครเป็นคนเรียงเนี่ย
ทำเอง
โอเคครับคลิปนี้ bye bye ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ทำต้อนรับ